สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ จะหยิบยกเกมชิงที่ 3 ครับของฟุตบอลโลกมาพูดคุยกันนะครับ เกมระหว่างโครเอเชียกับโมร็อกโกนะครับ แน่นอนแหละเกมฟุตบอลชิงที่ 3 หลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นเกมของผู้อกหัก ดังนั้น ความซีเรียสหรือว่าผู้เล่นที่จะลงไปเล่นก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันบ้างนะครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละการให้สัมภาษณ์ของกุนซือทั้งคู่ก็ไปในทิศทางเดียวกันอย่างโครเอเชียเองก็ บอกแล้วนะครับผู้เล่นคนไหนไม่สมบูรณ์ผู้เล่นคนไหนร่างกายไม่ฟิตเต็มร้อยก็จะไม่ใช้นะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญของอนาคตของผู้เล่นมากกว่า ซึ่งก็แน่นอนแหละครับเกมแบบนี้มันเป็นแค่เรื่องของศักดิ์ศรีที่เล็กๆน้อยๆหลายคนก็อาจจะคิดว่าการตกรอบรองชนะเลิศมันเหมือนจบทัวร์นาเมนต์ไปแล้วนะครับทำให้วันนี้การจัดทัพของโครเอเชียก็ต้องลุ้นหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับผู้เล่นอย่างลูก้าโมดิชอายุเยอะแล้วจะไหวไหมกับการออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกขณะที่คนที่ไม่พร้อมแน่ๆคือโบรโซวิชนะครับกองกลางตัวรับเนี่ยเจ็บตั้งแต่เกมรอบรองชนะเลิศก็จะลงไม่ได้ในเกมนี้นะครับขณะที่กวาดิโอแนวรับเห็นว่าฉีดยาเล่นในเกมรอบรองชนะเลิศฉะนั้นวันนี้ก็ต้องลุ้นว่าเขาจะผ่านการทดสอบความฟิตลงสนามได้ไหมแต่ว่าตัวหลักๆอื่นๆไม่ว่าเป็นอีวานเปรีซิชเดยันลอฟเลน อาจจะรวมไปถึงมาริโอปาซาลิตกองหน้าอย่างอังเดรคามาลิชก็พร้อมที่จะลงเล่นนะครับมาเจอกับโมร็อกโกครับที่แน่นอนละครับว่าผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บทางโรแมงซาอิสทางนายเยฟอาเกิร์ตรวมไปถึงมาสลาอุยเนี่ยไม่น่าจะพร้อมสำหรับการลงเล่นในเกมนี้นะครับในขณะที่คนอื่นๆก็น่าจะยึดแกนหลักเดิมๆที่ใช้อยู่ฮาคิมซีเยสอาจจะรวมไปถึงโซฟิยานบูฟาวพร้อมเอเนเซรีเล่นเป็นกองหน้าตรงกลางก็นำมาโดยอัมราบัตเหมือนเช่นเดิมนะครับนั้นเกมนี้ผมมองว่าถ้าดูถึงความมุ่งมั่นความอยากเล่นในการเล่นชิงที่3เนี่ยโมร็อกโกที่โอ้โหอย่าเรียกได้ว่าเป็นชิงที่3เลยนะครับแค่เกมฟุตบอลโลกแต่ละนัดแต่ละนัดของพวกเขาเนี่ยก็เป็นเกมที่มีประโยชน์เป็นเกมที่กองเชียร์ลุ้นกันสนุกอยู่แล้วคือทุกเกมในฟุตบอลโลกของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นรอบแรกนัดสุดท้ายแบบไร้ความหมายรวมไปถึงการชิงที่3มันโอเคหมดสำหรับโมร็อกโกแต่กับโครเอเชียแล้วเนี่ยผมยังมองถึงเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับทีมที่เรียกได้ว่าเคยเป็นถึงรองแชมป์โลกแล้วก็เป็นทีมก็เกรดฟุตบอลมันลุ้นแชมป์อะไรอย่างเงี้ย บอกว่าการชิงที่3อาจจะไม่ใช่โฟกัสของพวกเขานะครับแล้วความมุ่งมั่นผมซื้อไปที่โมร็อกโกครับที่น่าจะมีมากกว่าโครเอเชียดังนั้นเกมนี้ยังมองว่าโมร็อกโกน่าจะเอาชนะโครเอเชียได้ก็ติดตามมาได้นะครับ 4 ทุ่มตรงครับในการชิงอันดับที่3ของฟุตบอลโลกครับ